ที่เกาะทรายซอย 3 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย น้องนัตตี้ณัฐดนัยนาราชผู้สื่อข่าวช่อง 8 ของเราพร้อมรายงานแล้วค่ะ เชิญค่ะนัตตี้คะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เกาะทรายแก้วนะครับซอย 3 ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีน้ำท่วมจำนวนมากแล้วก็มีน้ำเอ่อล้นครับโดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำทางด้านของรถนะครับรถไถเนี่ยมายก ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนแก่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นคุณยายจำนวน2ท่านนะครับที่นั่ง มากับรถไถนะครับเพื่อที่จะออกจากพื้นที่เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีน้ำท่วมขังจำนวนมากครับโดยในจุดนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันแรกๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีผู้คนติดค้างอยู่ตามบ้านเรือนอยู่ตามอาคารชั้น 2 และชั้น 3จำนวนมากนะครับขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมจุดนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ทางด้านของกันจอมพลังนะครับได้ลงพื้นที่มาเพื่อจะไปช่วยเหลือคุณยายนะครับอยู่ด้านในซอยแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างประสานข้อมูลเนื่องจาก ในซอยเนี่ยน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวแรงต้องเข้าไป โดยเจ็ตสกีเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่กันจอมพลังหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พี่กันก็ได้ทักทายทางด้านของ คุณยายสองท่านนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือออกมาครับ
เขาจะมีกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือนี่ผมคุยกับทุกคนแล้วกองทัพไทยก็คุยนะพี่ปกครองมณฑาพลิน
ครับพี่กันผมขอถามหน่อยครับภารกิจวันนี้เราจะมีลงพื้นที่ไปจุดไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
วันนี้หลายจุดนะครับเมื่อกี้เนี่ยมีในส่วนของคุณยายนะคุณยายญาติเนี่ยก็โทรมาเป็นร้อยสายแล้วคือคุณยายเนี่ยแขนขาดนะครับแล้วก็ตอนนี้ติดอยู่ในบ้านคือบ้านเขาเหมือนเป็นลูกกรงตะแกรงแบบนี้ ออกไม่ได้เข้าไม่ได้ยายไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วลอยตัวอยู่ในน้ำนะตอนนี้ เมื่อวานได้คุยกับยายแกบอกว่าท่อนล่างเนี่ยเปื่อยหมดแล้วนะเขาบอกผมเงี้ยเปื่อยหมดแล้วแล้วก็แกยังพูดคุยได้ถามว่าไหวไหมแกบอกว่าไหว นะแต่ญาติเขารู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าแกไม่ได้กินข้าวมา3 วันจะเข้าเนี่ยเมื่อกี้ก็ประเมินกันคือ ทุบหลังคานะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทุบหลังคาเพื่อที่จะเข้าไปช่วยกับอีกอันหนึ่งก็คือตัดนะครับมีตัวตัดมาแล้วท่านผู้กำกับนะช่วยมานี่ตัวตัดนะครับนะก็อันนี้คือภารกิจแรกที่เราจะเข้าไปนะครับอย่างที่สองเมื่อกี้เนี่ยมีคนเข้ามาร้องไห้นะแม่เขามาขอความช่วยเหลือก็คือโรงแรมนะคนยังลูกค้าพนักงานคนติดอยู่ในโรงแรมไม่ได้กินข้าวนะครับอยู่ประมาณ5 คนก็เดี๋ยวอาจจะอพยพออกมานะครับแล้วก็จะมีภารกิจหลักอีกอันหนึ่งก็คือทางกระทรวงศึกษาประสานมาให้ช่วยนักเรียนประมาณ100 คนนะครับก็ตอนนี้เรากำลังรอทีมเจ็ตสกีที่กำลังตามมาสมทบวันนี้จะมีทั้งหมด10 ลำนะครับวันนี้มีทีมของโดรนนะครับมาช่วยด้วยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์มา1 ลำนะก็วันนี้ผมค่อนข้างเชื่อว่าค่อนข้างพร้อมนะ ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับ
ทางหรือว่ากระแสน้ำมันแรงครับพี่กันต้องเข้าไปยังไงครับวิธีการนี้
ทีมใช้เจ็ตสกีนะครับหน้างานเนี่ยเป็นเจ็ตสกีเป็นหลักกับอีกอย่างหนึ่งของทหารเนี่ยเขาจะโรยเชือกนะครับแล้วก็ให้จับไปตามเชือกนะเนี่ยของติดอะไรเงี้ยนะก็ เจ็ตสกีเป็นหลักวันนี้นะครับนะ
ขอบคุณมากครับอันนี้ก็คือทีมงานของพี่กันจอมพลังนะครับที่ลงพื้นที่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกระแสน้ำตรงนี้นะครับซึ่งมีความไหลเชี่ยวแรงเป็นอย่างมากนะครับโดยน้ำเนี่ยมาจากแม่น้ำสายแล้วก็ฝั่งเมียนมาครับซึ่งที่เราเห็นภูเขาทางฝั่งนู้นนะครับที่ต้องกล้องซูมเข้าไปไกลๆนะครับก็จะเห็นเป็นภูเขาที่ประเทศเมียนมาครับคุณผู้ชมครับ ครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับหากมีความเคลื่อนไหวอื่นใดผมจะนำเรียนแล้วก็รายงานไปให้คุณผู้ชมรับทราบต่อไปครับ